เสียงปรบมือครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี จังหวัด
ชามพูนทนะครับ และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งน้องๆที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ โครงการ ค่ายมัคคุเทศก์น้อยส่งเสริมเยาวชนอนุรักษ์เมืองสองแคว การจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการจัดงานประจำปีหลังจากที่ว่างเว้นจากโควิดมาถึง3ปีนะครับนครพิษณุโลกโดยท่านดร.เปรมฤดีตลอดทุกปีโดยท่านได้ จัดสรรงบประมาณมาให้มีบูรณเขตเนี่ยท่านก็ รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณเทศบาลนครพิษณุโลกที่สนับสนุนและก็เห็นจ่าเนี่ยสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 นะครับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเวลา 39 ปี40 ปีปีนี้นะครับ40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลุงจ่าต้องใช้เงินส่วนตัวในการประคองพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มาโดยตลอดเพราะว่า เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเราเปิดให้ชมฟรี มา 20 ปีหลังเนี่ยเราเก็บค่าเข้าชมคนละ 50 บาทก็เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 10,000 หรือ 20,000 บาทเท่านั้นเองแต่รายจ่ายของเราเดือนหนึ่ง 120,000 บาท เพราะเรามีพนักงานถึง 8 คนนะครับ รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆคราวนี้เทศบาลก็สำหรับการจัดโครงการนี้ความสำคัญกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับผมก็จะทำงานตรงนี้ต่อไปตามเจตนารมณ์ของคุณพ่อและให้ความร่วมมือกับเทศบาลนครพิษณุโลกอย่างดียิ่งครับ
ช่างพิษณุโลก จ่าทวีทีมวิทยากร นักเรียนจากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ค่ายมัคคุเทศก์น้อย เสริมสร้างเยาวชนอนุรักษ์เมืองสองแควในวันนี้ และบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาพื้นบ้าน และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็ก เยาวชน และประชาชน ภายในชุมชน ให้เกิดความสามัคคี เกิดความร่วมมือร่วมใจกัน เกิดจิตสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง ขอชื่นชมคณะผู้จัดงานที่เล็งเห็นความสำคัญของโครงการที่ดี มีประโยชน์ต่อนักเรียนดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันขอขอบคุณมูลนิธิลุงจ่านะคะที่ได้พยายามรักษาเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ก่อนอื่นนะอยากจะบอกนักเรียนอย่างนี้นะว่า จังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่มี อะไรๆมากมายหลายอย่างที่เราจะต้องรักษาไว้ความเจริญของภาคเหนือตอนล่าง เพราะมิฉะนั้นพิษณุโลกก็จะกลายเป็นเมืองซึ่งเคยเจริญ เงียบเหงา การลงทุนต่างๆไม่เกิด พัฒนาเมืองอย่างไร เอารากเหง้าของเรา เอาอะไรของเรามาขาย พิษณุโลกคงไม่พัฒนาเหมือนกรุงเทพ คงไม่พัฒนาเหมือนเชียงใหม่ เพราะเราไม่ใช่เชียงใหม่ เราไม่ใช่กรุงเทพ แต่เราจะพัฒนา เพราะเราเป็นคนพิษณุโลก เรื่องราวของเราเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นโครงการตรงนี้จึงเป็นโครงการที่ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ทางมูลนิธิลุงจ่าทวีได้ทำโครงการนี้ร่วมกับ อีกหลายหน่วยงาน
หลานลุงจ่านับ 3 2 1 เพราะเราคือหลานลุงจ่า next gen หลานลุงจ่า next gen หลานลุงจ่า next gen
หลานลุงจ่า next gen หลานลุงจ่า next gen หลานลุงจ่า next gen โอเค
นะครับหรือว่า standee ลุงจ่า
อ๋อครับ
นะครับ ยืนอยู่นะฮะก็สามารถที่จะถ่ายภาพกับลุงจ่าได้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับลุงจ่าจะได้ หน้าหอระฆังตรงโน้นนะครับนี่คืออีกหนึ่งทีก็สามารถที่จะแฮชแท็กหลานลุงจ่าได้ที่สำคัญอีกประการครับ
เอามือไปสะกิด ปล่อยให้ร่วง รู้แล้วว่าร่วงไป ก็ไปโดนหมาบ้ากัดจีนหลบฝน
พอเกิดมาปั๊บเนี่ย
ปรากฏว่า มองเห็นหัวปีด้วยความหิว
ลุงจ่าทวี มีอายุ
มองเห็นผมเป็นทหารเนี่ยครับก็ได้
ในทุกชีวิต70 กว่าชีวิตในวันนี้
ไปเรียนกับศาสตราจารย์ศิลป์เพลศรีอาจารย์เขียนยิ้มสิริ
นะครับเก็บรายละเอียดทุกอาคารของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี
อาจารย์สนั่นตุลากรที่ไป
ต้องติดตามครับวันนี้อาจจะแล้วหรือว่าเอง
ซื้อใหม่ อันนี้คือบ้านหลังแรกของเราครับ
พูดหนึ่งนะครับช่วงเวลาของ
มีคนมาจ้างเราปั้นพระองค์นี้ฮะ
การพูดคุยกันแล้วก็การเดินเมื่อพี่อาร์ตบอกว่าอ่ะพวกเราให้ตะโกนดังๆ Gen หลานลุงจ่า
แล้วก็ เวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำตัวใหญ่อะไรพวกนี้ฮะ
Next Gen
คืนหนึ่งเนี่ยน้ำท่วมบ้านเราถึงหลังคาเลย
พวกเราครับ ปรบมือให้กับถามเรื่องบริษัทที่เกิดว่าพี่อาร์ตทุกคนเฮ้ย
รวม มา
Next Gen แล้วนะครับส่งผู้หญิงกำลังฟังชัดอยู่พัดมือนะครับผม
ที่คุณพ่อรามวิหารเศษ รัชกาลที่9และรัชกาลที่10จนตายถ้าเต็มระยะหนึ่งแล้วก็ต้องผ่องถ่ายให้กับ พี่น้ององค์นี้เป็นองค์รอง นี่เสด็จพิพิธภัณฑ์ถึง2 ครั้งนะครับแล้วก็
ทำอะไรกันอยู่ครับเข้าไป
ที่วัดเบญจมบพิตร ส่วนองค์นี้ก็คืออยู่ที่วัดพุทธบูชาบางมดธนบุรีนะครับ เพราะวิธีการที่หล่อทั้งองค์นี้ทำไม่ได้แน่นอนครับ ไม่ครับต้องหล่อเป็นชิ้น ใช่ครับ ไม่ ครับ เมื่อเราไปขัด ก็จะเงาเหมือนทองเหลือง นี้เราจะมาดูความโดดเด่นของ พระก็จะเป็นทองเลยทำแท่งเลย อยู่อย่างนี้ไปตลอดกาลเลยครับ แล้วเดี๋ยวนี้เราก็ผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นการลงยาเย็น ที่ ขอบของยักษ์อะไรพวกนี้
เราเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาแทนในรุ่น เป็นถัดไปเนาะนะครับ เดี๋ยวให้ทางคลินิกทันตกรรมนะครับพูดคุยกับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ อาคารในส่วนของคลินิก